สวัสดีครับ กลับมาต่อกันใน part ที่ 8 นะครับ กับเกม Land of the Dead ครับ หลังจากที่เราได้เจอกับ Mr. Kaufman เขาก็ให้เรามาเคลียร์โรงจอดรถใช่ไหมเคลียร์พวก walker อันนี้ผมเดาเอานะ ตอนนี้เราอยู่ในโรงจอดรถแล้ว โอเค ไปกันต่อเลยโหผมมาตอนแรก เจอ walker 2ตัวนะครับปุ้ง โอเค เคลียร์เรียบร้อย น่าสงสารจัง มืดมากเลยไปกันต่อ โอ้ frame rate ตกฮะ มีซอมบี้เยอะแยะมาก กระสุนหมด reload กระสุน อีกนัดหนึ่ง ท่าทางจะลุกนะ ตำรวจตัวนี้ นี่ ลุกแล้ว โอ้ย ชิบ มืดมากเลย โอ้โห ไป อุ้ย ไม่โดนฮะ นี่ อุ้ย จำได้ ไอตัวถือขวานเนี่ย อึดมาก เราใช้มีรีฟันมันตายยากนะ เราใช้ปืนเลย เฮ้ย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  เฮ้ย อึดจังเพื่อน โอ้โห เฮ้ย อึดว่ะ โอเค ไปทางไหนต่อเนี่ย มันจะโผล่มาไหมวะ ประตูนี้เปิดได้ปะ ล็อกอ่ะ โห สับหัว ไปทางไหนต่อเอ่ย อันนี้มีห้องน้ำอยู่อ่ะ เดี๋ยวได้ยินเสียง walker โห เอาไงดีวะ ยังไง ยังไง เอา ไอพี่ เอาทางไหน เอาทางไหนเลือกเอาสักทาง เอา อ่ะ ยืนเลยมา อ่ะ ยืน โอ้ย ตกใจหมด ตรงนี้มีของอะไรให้เก็บไหม เดี๋ยวนะ เราเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า แอบ ปึ๊บ อีกบานหนึ่ง แล้วก็อีกบานหนึ่ง มีอะไรไหมเอ่ย ไม่น่าจะมี โอ้ กล่องพยาบาลวะ โอเค เราถือรีวอลเวอร์เดินไปดีกว่า มันจะลงมาจากท่อไหมวะ เฮ้ย นี่ อีกทีหนึ่ง โอ้ย โดนไฟ โอ้ย มืดมากเลย แล้วเราไม่รู้ว่ามี walker มีอะไรอยู่ตรงไหนมั่ง โอ้โห โดนไฟอีกแล้ว นี่มาแล้ว แหม เรายังมีกระสุน sniper อยู่ เยอะซะด้วย ไปกันต่อเลย นี่ โอ้โห มีสองทางอ่ะ เอาเป็นว่าเราไปทางซ้ายก่อนดีกว่า ทางซ้ายมี เหลืออีกตัวหนึ่ง โอ้โห จะบอกว่ามืดมาก มืดสุดๆ โอ้โห คือมืดแบบมืดไม่เกรงใจแหละ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ตำรากังฟูแมวดีกว่า เราใช้ขวาน ใช้ขวานเหมือนเดิมอ่ะดีแล้ว คือหมัดกังฟูนี่โกงมากอ่ะ โกงไปอ่ะ ทางซ้ายแล้วไปไม่ได้ แสดงว่านี่เป็นทางเดียวที่เราจะไปได้ ฮู อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อุ้ยเยอะว่ะ เยอะเยอะ เดี๋ยว เนี่ย shotgun ไหนๆก็ไหนๆละ นั่งยิงอะนั่งยิง เออฮือ <laughs> เกิดอาการขาอ่อน ขาอ่อน ขาอ่อน เฮ้ย เจ๋งว่ะ เราใช้ shotgun อีกดีกว่าวะ ขาอ่อน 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 <laughs> ไปทางไหนต่อ ขึ้นลิฟต์ นี่ ขึ้นลิฟต์ใช่ไหม หรือเปล่า กดลิฟต์ กดไม่ได้อะ เอ๊ะ ไปทางไหนอะ หรือว่าประตูนี้ อ๋อ ประตูนี้ไง เอ้ยเอ้ย ขาอ่อน ขาอ่อน <laughs> โอเค เขาบอกว่า ให้เราขึ้นลิฟต์ไปอีกชั้นใช่ไหม น่าจะขึ้นข้างบนนะ เดี๋ยว ก่อนที่เราจะขึ้นนะ เราหาของก่อนดีกว่า เราต้องการกระสุน need ammo ด่วนเลย ชึบ หาสักครู่หาสักครู่ นี่.22เปลี่ยนกระสุนก่อน เดี๋ยวปืน.22นี่เราใช้สำหรับเจอตัวเดียวแล้วกันนะตอนนี้เราใช้ shotgun ก่อน นั่งยองนั่งยองเฮ้ยมีให้เปิดแกะด้วยวะ มีอะไรไหมเอ่ยโอ้ยกระสุนรีวอลเวอร์ ดีนะสังเกตเห็นทันก่อนไม่งั้นพลาดแล้ว โอเคกด ฟึบ ไป เหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ใน ที่ไหนอะอาคารชั้นบนใช่ไหมเอ่ย มาแล้วมาแล้ว ขาอ่อนขาอ่อน <laughs> ขาอ่อนขาอ่อน มีใครอยากขาอ่อนไหมลุงขาอ่อน เดี๋ยวนะ ป้าโอ้โห ประตูนี้ เอาไงดี เดี๋ยวค่อยไปดีกว่าเราไปดูประตูนั้นดีกว่า มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กระสุนอะไรอะ กระสุนเต็มเหรอ โอเคไม่เป็นไรน่าจะเป็นกระสุนปืนกล็อกป่ะ ปืนกล็อกหรือปืน M16 อะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ รู้แต่ว่าเก็บรีวอลเวอร์เรียบร้อยแล้วจ้า ไปต่อเลย2 3 4 5เคลียร์ออฟฟิศเรียบร้อยเหลืออีก3ที่ที่เราต้องเคลียร์ หาของก่อนเผื่อจะมีกระสุนอะไรให้เราเก็บ แล้วส่วนในนี้ นี่เป็นห้องประชุม ไป คาดว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนก๊อกนั่น <laughs> ต้องปืนด้วยนะ โอ้ยลิ้นพัน ไป ต่อไปคือแบงค์ใช่ไหมเอ่ย ฟึบ เฮ้ย shotgun shotgun ขาอ่อนขาอ่อน โอ้ท่าทางมีเยอะมากอะ ตอนนี้เราอยู่ในธนาคารใช่ไหม เสียงเยอะอะ เสียงมาจากทางซ้ายเนี่ย คุณลุงนี้ตื่นนั่นแหละตื่น นี่แน่ ชั้นบนนี่อะไรอะเดี๋ยวให้ขึ้นชั้นบนดีกว่า ดูจากรูปจากโอ้โห โอ้ยเยอะว่ะ ขึ้นชั้นบนกันดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห อืม อืม ไอ้ยา เดี๋ยว shotgun เตรียม shotgun ก่อนมา มีตัวอะไรไหมอะไม่มีเนอะ โห เล่นเกมไพ่คอมสมัยไหนเนี่ย Windows 98 ใช่ไหม <laughs> เกมไพ่ด้วยว่ะเนี่ยโอ้โห จอก็ทนทน ได้ยินเสียงอะไรวะ มี walker เกิดใหม่เหรอ ชึบ ไม่มีฮะ โอเค หาของต่อ กระสุน.22 reload พร้อม กระสุนปืนกล็อกเต็มอยู่เหมือนเดิม โอเค เราใช้ปืนกล็อกก่อน หาของก่อนฮะ หาของ แล้วค่อยไปเคลียร์กับ walker ตรงนู้น โอ้ย ยาเยอะแยะเลยอะถ้าทางเราคงจะเจ็บหนัก โอ้ย ตกใจหมด โอ้โห what the fuck what the fuck what the fuck ไอ้ยา ไอ้ เดี๋ยว ขอไปเก็บกระสุนปืนกล็อกก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งเหนื่อยไม่เอาดิ ไม่เอา อย่าเพิ่งเหนื่อย กระสุนปืนกล็อกอยู่ไหนอะ นี่ ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอา เอาลิ้นชักนี้ เก็บไม่ได้ เฮ้ย นี่มันกระสุน M16 นี่หว่า ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวถ้าเป็นกระสุนปืน M16 ใช่ไหม ก็เรายิงให้หมดไปแม็กหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเก็บอีกดีไหมเอ่ย ตาย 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 เออฮือ เฮ้ย ตกใจหมด โอเค ขึ้นไปเก็บกระสุนก่อน หอบเลยอะ หอบหนักมาก ร้องไห้หนักมาก โอ๊ย อย่าเพิ่งเหนื่อยดิ เดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อน นี่กระสุนรีวอลเวอร์เต็มอ่ะ เต็มเหรอ เก็บไม่ได้กระสุนเต็ม แล้วอันนี้อ่ะ เฮ้กระสุน.22ส่วนโต๊ะนี้ขวดยา โอเค ไม่เป็นไร เราเตรียม shotgun ก่อนดีกว่า เฮ้ยดีนะให้เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว อย่ามีตัวอะไรมานะเว้ย ทางซ้ายทางขวาไปทางไหนอะทางนี้หรือเปล่า เออ เอ้าเปิดไม่ได้ ล็อกจากข้างในอะฮะ มันต้องมีตัวอะไรออกมาแน่นอน แน่นอน แน่นอนที่สุด ให้เราเคลียร์โอ้โอ้ อืม อืม ไม่ทันได้พ่นหรอกนาย อืม เออฮือ อืม ขวานนี่แหละมาให้หมดเลยโอ้ยขนลุก ยังไงต่อ ให้เราไปเคลียร์ในร้านอาหารว่ามันมีร้านอาหาร1 2 2ร้านหรือเปล่าโอเค เกิดต่อหน้าเลยมึง ไอ้ยา ขาอ่อนขาอ่อนไป เฮ้ย อืม อืม โอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ มา เออเฮ้ยอย่า เยอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าระเบิด Oh my god อุ้ยเกือบ เสียงอะไรเอ่ย โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห เดี๋ยว ระเบิดอยู่ไหน อืม เอ้ยนี่นะ เข้าไปหลบในร้านอาหารก่อนดีกว่า อย่ามีตัวอะไรมานะเว้ย โอ้ยเยี่ยม โอเค มาหลบในครัวนี่แหละ มายัง อืม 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 <laughs> เล่นไล่จับเล่นไล่จับไอ้ยา ไอ้ยา อืม อืมโอ้โอ้โอ้ชิดชิดชิด สับหัว โอ้ยข้างนอกมีอีกอ่ะ อืม อืม ปัง ยิงขายิงขาเออนั่นแหละยิงขาอืม เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โห ไม่เอาดิไม่เยอะดิ ไม่เยอะดิเฮ้ย อืม อืม โอ้ fuck you อึดมาก อึดเหรอ อึดเหรอ นี่ ขาอ่อน <laughs> ไอ้ชิด ชิด ชิด ไอ้พวกที่มันถืออาวุธเนี่ย เหมือนว่าเราต้องใช้ค้อนกระชากหัวมันสองทีมันถึงจะตายใช่ไหมเอ่ย น่าจะ อืม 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 โอ้ยยะ เออ สองที สองทีรู้เรื่อง โอ้โห คุณหมอเว้ย ชิบหายแล้ว หมออึดจังวะ โห หมออ้วกอีก เฮ้ย เฮ้ย หมดยังเฮ้ย โอ้ พอเถอะ เอ้ย ชิด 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 อ้าว เฮ้ย ฟันไม่โดน โอ้โห หมดเลยแล้ว โอ้โห มันยังไม่หมดเว้ย พี่เขาชอบขาอ่อนใช่ไหม หรือว่ามันมาไม่จำกัดอะ อืม อืม โอเค ให้เรากดลิฟต์ไปที่เพนท์เฮาส์ใช่ไหมเอ่ยเฮ้ยกดแล้ว ยังไงต่อ ไป เยอะมากเลยตะกี้ โอเค เราอยู่ไหนเอ่ย เหมือนเป็นห้องแกลเลอรี่ภาพหรือเปล่า นี่เราอยู่ชั้นไหนแล้ว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 นาทีนี้ M16 เยอะเว้ย แล้วมีไอ้ตัวถืออาวุธเนี่ย แล้วมันอึดเว้ย มันอยู่ข้างหน้า โอ้ย แม่งที่แคบอีกแล้ว What the fuck เฮ้ย ชิต อะไรวะ อย่าบิ้ว เฮ้ย อย่าบิ้ว เสียงอะไรวะ นี่ มาทางนี้ มาทางนี้ คุณเห็นอะไรไหม เห็นเหมือนผมไหม เฮ้ย โอ้โห ชึบ ชึบแอดโอ้โหกูปิดประตูด่วนเลย <laughs> เปิดที่รู้เรื่องเลยเนี่ยลองเปิดดูเปิด โอ้โห ปิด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  อ้าวชิบหายแล้วดันไปยิง แอบ sorry ปึ๊บ sorry อ้าวปิดประตูเปิดประตู <laughs> ตรงนี้เราต้องทำอะไรมั่งเอ่ย ให้เรายึดพื้นที่ในบ้านนี้หมดเลยใช่ไหม ในอาคารชั้นเนี่ย เขาไว้เยอะเว้ย โอ้โห มาเลยมาให้หมดเลยเว้ย Come on Come on bitch motherfucker โอ้คุณลุงแขนเดียว อย่าโอ้โหนั่นไงมีอ้อมด้วยว่ะ อ้อมเหรออ้อมเหรอ <laughs> ดนตรีนี่แบบปลุกเร้าใจมาก เหมือนแบบจะไปออกรบกับพม่ายังไงอย่างนั้นเลย โอเคหาของต่อ ชึบ มีอาวุธอีกไหมอะไม่มีแล้วปะไปกันต่อเลย นี่อะไรเนี่ย อายุปูนนี้ <laughs> แหมทะลึ่งจริงๆเลย <laughs> โอเคไปต่อกัน เราต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เราเคลียร์เราใช่ไหม แล้วด้านนี้ โอ้โห เดี๋ยวดูนะปืน.22เราไม่มีอ่ะโอเคมีตัวเดียวสับหัวซะ มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย ไม่น่าจะมีป่ะรีวอลเวอร์ต่อ ฮัลโหล อ๋ออันนี้ที่เรามาเนี่ย ดูเหมือนว่าเราหลงทางแล้ว ยังไงต่อ ห้องนี้ ล็อบบี้ฝั่งนี้เราเคลียร์แล้วเราต้องขึ้นไปชั้น2แล้วเราก็เจอกับ เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้โห ขาอ่อนขาอ่อน <laughs> ตูดนี่บิ้นเลย <laughs> ตูดบิ้นเลยอ่ะ ฮัลโหล โอ้ฮัลโหลปุ๊บมาเลยว่ะ ดึงขาขาอ่อน ขาอ่อนขาอ่อน ขาอ่อน มันบอกว่าให้หาทางออกไปจากที่นี่ แอบ ห้องนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยปิดเองได้ด้วยว่ะ อันนี้ชั้น2ของล็อบบี้ที่เราอยู่ข้างล่างนี่นะ ถ้าทางออกทางเดียวก็คือทางนี้ โอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้ว เยอะสลัดผัก ซิสเลอร์ อืม อืม มึงเจอพลังขาอ่อนพลังใหม่กู ขาอ่อนขาอ่อนโอ้ชิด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 กูลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออชิบหายอย่าเยอะอย่าเยอะเออ โอ้ยสุดจะเยอะ มึงตายซะไม่เอาอย่าอ้วกหุบปากนั่นแหละ ดูเหมือนว่าเราใกล้จบแล้วใช่ไหม เหมือนจากที่เราเล่นตั้งแต่ part หนึ่งอะตอนที่ไอตัวเอกของเราเขาแนะนำตัวว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ สถานที่นี้นี่ที่พระเอกมันแนะนำตัว ว่าทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ได้ แสดงว่าใกล้จบแล้ว ผมคิดว่า พอผ่านตรงนี้ก็จะถึงฉากจบแล้วผมเดาเอานะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมเคยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆซึ่งตอนนี้ลืมหมดแล้ว โอ้โหนี่วิ่งหนีเลย movement movement ยัดหน้า โอ้มาไม่รู้จักหยุดเลยอะ กระสุนไรเฟิลเราก็จะหมดแล้วด้วย อาจจะมือหน่อยนะเพราะว่าบางทีอ่ะผมยิงปุ๊บแล้วผมก็จะหันไปเช็คข้างหลังเพื่อความปลอดภัย ของตัวของผมเอง นี่เก็บกระสุนเก็บกระสุน
And that's how I got from the farm to the top of Fiddler's Green. Inside the city, life went on. Kaufman opened his fancy tower.
เฮ้ย จบแล้วเห รอ
Only the rich and famous were welcome, but that's a whole different story.
ว้าว
At times, things seemed almost normal, but I knew, heck, we all knew,
สร้างกำแพงอย่างนี้ด้วย
beyond the city walls was nothing but death,
โอ้โห
and it was trying to get in.
บุฟเฟ่ ทันใดนั้น ซอมบี้ตัวนี้เขาก็เห็น โอ้โห เครื่องทุ่นแรง ซอมบี้ตัวนี้มีความคิดที่จะพังกำแพง ชิบหายแล้วไง เราจะเป็นยังไงต่อเนี่ย โอเค จบแล้ว <laughs> จบเลย The end ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ มาตั้งแต่ part 1ก็เดี๋ยวผมอาจจะเล่นเกมอื่น เอาลง YouTube ไม่แหละ cast ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรจะเล่นเลย ก็โปรเจกต์นี้ค้างอยู่นานเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่เล่น part 1นี้ก็แบบว่างบ้าง ยุ่งบ้าง อะไรอย่างนี้นะ โอเค ก็เกมนี้เป็นเกมที่เก่านะ มันเป็นเกมที่แบบเก่ามาก แต่ว่ายังคงความหลอนไว้อยู่ นี่กลับมาเล่นใหม่อีกทีนี่ยังหลอนมาก โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ตั้งแต่ part 1เลยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ติดตามผลงานอันใหม่ๆฮะ โอเค <laughs> ตื่นเต้น ซอมบี้เยอะมาก โอเค ก็ขอจบเกม Land of the Dead การ cast ครั้งนี้ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย